ผู้สูงอายุข่าวจริงเดือนธันวาคม2567ใครมี9ข้อนี้ได้เงิน 3,545 บาทดูเลยตัวคุณได้ไหม สำหรับผู้สูงอายุในเดือนธันวาคม2567นี้ใครที่มี9ข้อนี้คุณได้เงิน 3,545 บาทมาดูกันว่าจะเป็นคุณคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนคนในหมู่บ้านและแวกใกล้เคียงของคุณไหมครับ สามารถดูเผื่อ ท่านที่อยู่ใกล้เคียงคุณได้หรือคนที่คุณจะดูเผื่อเขาก็สามารถดูได้ครับ คือใน9ข้อนี้เนี่ย ถ้าคุณดูตามไปพร้อมผมนะครับอาจจะมีบางข้อที่คุณยังไม่เคยทำคุณก็ไปทำให้เรียบร้อยถ้าคุณทำได้ครบ9ข้อก็ 3,545 ก็จะเป็นของคุณครับ เริ่มแรกเราจะพูดกันถึง9ข้อและจากนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเงินแต่ละส่วนเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับที่คุณจะได้รับ ในเดือนธันวาคม2567นี้ครับมาเริ่มกันที่ข้อที่1ข้อแรกคือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์ครับ ซึ่งบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการใช้สิทธิ์เนี่ยคือบัตรสวัสดิการ รุ่นล่าสุดณปัจจุบันตอนนี้ครับโดยคุณต้องเคยผ่านการลงทะเบียนแล้วผ่านมา แล้วพอลงทะเบียนผ่านตรวจสอบบัตรคุณต้องผ่านด้วยหรือถ้าเกิดตรวจสอบไม่ผ่าน คุณไปยื่นอุทธรณ์ผลก็ผลลัพธ์ต้องผ่าน แล้วข้อสำคัญสุดคือคุณต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยหลายๆคนครับได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานานแล้วหลายเดือนนะครับ 2-3 เดือน4 เดือน5 เดือนบางคนได้เกือบปีแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวเองได้เพราะไม่รู้ว่าตัวเองได้ก็เลยไม่ได้ไปยืนยันตนเพราะไม่ได้ไปยืนยันตนก็ไม่ได้สิทธิ์เพราะไม่ได้สิทธิ์ ก็เสียโอกาสครับไหนๆคุณอุตส่าห์ไป ตั้งใจไปลงทะเบียน แต่ ดัน ไม่ได้ซะงั้นนะครับ ดังนั้น ก็ไปเช็คด้วยถ้าคุณยังไม่ยืนยันตนให้รีบไปยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เรียบร้อย แต่ว่าคุณมีครบทุกอย่างผ่านหมดทุกอย่างนะครับก็เท่ากับว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อที่1คุณก็ถือว่า ผ่านแล้วครับ ต่อไปในส่วนข้อที่2คุณต้องเป็นคนที่ไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ย มาก่อนนะครับเพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย จะถือกฎนี้เป็นสำคัญมากๆนะครับ โดยการทำผิดกฎจะมีกลุ่มคนครับ ก็จะมี หลักๆแล้วที่ผมทำคลิปในตอนนี้ก็จะมีอยู่4กลุ่มคนนะครับ4กลุ่มคนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ รัฐ ได้ทำการ ตัดสิทธิ์ทุกๆเดือนนะครับรวมถึงในเดือนธันวา ถ้าเกิดว่าใช้ไปนะครับก็จะโดนตัดนะครับก็คือไปอยู่ในกลุ่มที่ ทำผิดนะครับ ซึ่งการทำผิดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลักๆก็จะเป็นการแลกเงินสด นะ การแลกเงินสดการใช้ซื้อสินค้าผิดประเภทแบบนี้คือการทำผิดกฎครับต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผิดกฎอย่างไรบ้างผมมีอยู่4กลุ่มคนนะครับที่อยากจะฝากให้คุณไปดูหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้ครับโอเค นี่คือข้อที่2ต่อไปข้อที่3ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีแล้วเรียบร้อยสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์แล้วสำเร็จ ค่าไฟนะครับเพราะว่าคุณจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีด้วยนี่คือข้อที่3ข้อที่4ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาค่าน้ำฟรีแล้วสำเร็จผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ ก็ต้องลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำด้วยค่าน้ำค่าไฟต้องไปลงทะเบียนเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยคุณจะได้ฟรีเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับรูปแบบของภาครัฐจะให้คุณไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ก่อนถึงจะได้นะครับ ดังนั้นค่าน้ำก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันครับ ต่อไปก็เป็นข้อ5ครับได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผ่านเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยก็มีการเปิดลงทะเบียนอยู่ตลอดนะครับ ใครที่อายุ60ปีขึ้นไปคือเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนถ้าคุณลงทะเบียนแล้วก็จะได้เงินตรงนี้ด้วยครับ ในข้อ5ต่อไปข้อที่6ครับเป็นผู้สูงอายุในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นในส่วนของกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ถ้าเป็นกลุ่มนี้คุณก็จะได้ เงิน ในส่วนนี้เพิ่มเข้าไปอีกครับนี่ข้อ6ครับเป็นผู้สูงอายุกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการ ถ้า6ไม่มีก็จะไม่ได้เงินตรงนั้นนะครับข้อ7ครับเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเป็นที่เรียบร้อย สำหรับผู้สูงอายุถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีบัตรตัวคนพิการด้วยจะได้เงิน ของเบี้ยคนพิการด้วยนะครับ ก่อนนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการเรียบร้อยก็จะได้ครับนี่คือข้อ7ข้อที่8ครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยยังมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ก็คือบัญชีต่างๆที่ไว้รับเงินนะครับ ในส่วนของโครงการต่างๆยังเปิดใช้งานอยู่เพื่อจะพร้อมรับเงินครับ โอเค นี่คือสิ่งสำคัญนะครับต่อไปข้อที่9ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ นี่ข้อที่9คือรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดที่ได้เนี่ยเข้าในที่ที่ต่างกัน เช่นเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่คุณไปยืนยันตน เพราะว่าการยืนยันตนเนี่ยคือการเอาข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใส่ไปในบัตรประชาชนรุ่นใหม่ นะก็จะทำให้มันมีระบบขึ้นมาว่าคุณมีเงินค่าเดินทางคุณมีเงินค่าซื้อสินค้าคุณมีเงินค่าก๊าซหุงต้ม เข้ามาในระบบตรงนั้นครับ แล้วก็เงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเงินเบี้ยผู้พิการก็โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารไหนล่ะบัญชีธนาคารที่คุณ ไปลงทะเบียนรับเงิน นะครับ จะมีการเปิดลงทะเบียน ซึ่งคุณไปลงทะเบียนเรียบร้อยคุณถึงจะได้เงินนะครับและตอนที่คุณไปลงทะเบียนตอนนั้นเนี่ยคุณให้บัญชีธนาคารอะไรกับภาครัฐเอาไว้เงินจะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้น แล้วก็เงินของผู้พิการเบี้ยคนพิการเนี่ยที่มีแบบสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้เบี้ยคนพิการที่มีแบบสวัสดิการแห่งรัฐ จะโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแต่ถ้าเป็นเบี้ยผู้พิการที่ไปลงทะเบียนหรือเบี้ยผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนอันนี้จะโอนเข้าบัญชีธนาคาร นะครับ เบี้ยผู้สูงอายุก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคาร นะครับที่คุณให้ไว้ตอนไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ แล้วก็เบี้ยคนผู้พิการเนี่ยก็จะเข้า บัญชีธนาคารที่คุณรับเบี้ยความพิการนะครับก็เป็นบัญชีนั้นเลย จะเป็นบัญชีที่คุณเอาไปลงทะเบียนนะครับ ตามนั้น โอเค จะมีแค่ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะโอนเข้าธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับ สำหรับผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโอเค เรามาดูกันนะครับถึงเงินทั้งหมดที่คุณจะได้รับถ้าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามที่ผมได้บอกนะครับคือลงทะเบียนผ่านได้หมดเนี่ยคุณจะได้เงิน300บาท ได้ตั้งวันที่1ของ1ธันวาเลยนะครับ300จากนั้นเนี่ยคุณจะได้วงเงินส่วนลดค่าขนมต้มครับ80บาทต่อ3เดือนในกรณีที่คุณยังไม่ได้ใช้อันนี้ก็80บาทบวกเพิ่มไป แล้วคุณจะได้เงิน750บาทเป็นเงินค่าเดินทางเพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งเข้าในวันเดียวกันครับคือวันที่1ธันวาคมหมดเลยนะครับนี่คือเงินที่คุณจะได้รับตรงนี้ครับ ก็สามารถเอาไปเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะได้เลยครับ จากนั้นครับในวันที่18ของทุกเดือนสำหรับคนที่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟอย่างที่ผมได้บอกก่อนหน้านี้นะครับถ้าคุณได้ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคุณจะได้ในส่วนของค่าไฟก่อนเลยค่าไฟจะได้สูงสุดคือ315บาทแต่ห้ามใช้ไฟเกิน315นะครับ ค่าน้ำก็จะได้สูงสุดคือ100บาทแต่ห้ามใช้น้ำเกิน315บาทต่อเดือน ตรงนี้คือสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟครับ ยกตัวอย่างครับค่าไฟเนี่ยค่าไฟถ้าใช้ไม่เกิน315บาทคุณจะได้ใช้ไฟฟรี ใช้ไฟเกิน315บาทไม่ได้รับความช่วยเหลือ นะ ไม่เกิน315ก็คือใช้ไม่ถึงนะครับ300เนี่ยใช้ไฟฟรี ก็คือค่าไฟเดือนนั้นๆเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายรัฐจ่ายให้หมดนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับคุณอาจจะไม่ได้จับเงินนะครับแต่คุณได้ไม่ต้องจ่ายเงินพอคุณไม่ได้จ่ายเงินปุ๊บนั่นแหละครับก็เหมือนคุณได้เงิน ค่าน้ำเหมือนกันค่าน้ำก็คือไม่เกิน315บาทได้ส่วนลด100บาท ถ้าใช้น้ำไม่เกิน100ใช้น้ำฟรีถ้าใช้น้ำเกิน315บาทไม่ได้รับความช่วยเหลือ นะครับซึ่งค่าน้ำตรงนี้ก็ต้องลงทะเบียนรับค่าน้ำเหมือนกันนะครับ โดยถ้าเกิดว่า คุณเนี่ย ใช้เกินก็จะไม่ได้การลดตรงนี้ครับโอเค นี่คือส่วนของค่าน้ำ ต่อไปเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแล้วจะได้เป็นตามขั้นบันไดนะครับก็คืออายุ 60-69 ปีได้600 บาท 70-79 ปีได้700 บาท 80-89 ปีได้800 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทนะครับ โอเค ก็จะเป็นไปตามนี้ครับตัวอย่างเช่นอายุ 60 ปีได้600 66 ปีได้600 70 ปี700 75 ปี700อายุไม่ถึง 80 ปี 79 เนี่ยได้700 81 ปี800 87 ปี800 92 ปี 1,000 บาท 96 ปี 1,000 บาท 102 ปี 1,000 บาทครับ โอเค แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยที่เป็นกลุ่มของผู้พิการครับจะได้เพิ่มอีก 800 บาท เพราะว่ากลุ่มผู้พิการเนี่ยที่อายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาทครับแต่ถ้าหากว่า ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 จะได้ 1,000 แต่ที่ในคลิปนี้เราพูดกันในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้นก็เลยได้ 800 บาทครับ จากนั้นก็จะถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มี เป็นกลุ่มของที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเป็นกลุ่มของผู้พิการอีกต่างหากก็จะได้เพิ่มอีก200 บาทโดยโอนเงินเข้าทุกวันที่ 20 ของทุกเดือนนะครับ โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับหากวันที่ 20 ตรงกับหยุดราชการก็จะโอนให้ก่อน 1 วันจะเป็นไปตามนั้นนะครับ โอเค หรือว่าถ้ามันตรงกับหลายวันก็จะโอนเร็วขึ้นเป็นบางทีก็จะ2วันได้โอน 18 ของทุกเดือนนะครับว่าเป็นไปได้ สำหรับใน ผมดูให้เลยนะครับสำหรับในเดือน นี่นะครับเดือนธันวาก็โอนวันที่ 20 นะครับเดี๋ยวก่อนจะสรุปนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมพูดในส่วนของเงินเข้าแต่ละวันก่อนนะครับเมื่อกี้พูดแค่อันเดียวเอง นะครับอันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้วันที่1นะครับ300 บาท80 บาท750 บาท1ธันวา อันนี้คือ18ของทุกเดือนนะครับคือเงินค่าน้ำค่าไฟสิทธิประโยชน์ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้ ในเดือนธันวาครับจะได้ในวันที่9ธันวา นะครับเพราะวันที่10ตรงกับวันรัฐธรรมนูญ10ธันวา ก็เลยได้วันที่9ธันวา ครับสูงสุดคือ 1,000 บาท แล้วก็เบี้ยคนพิการเนี่ย ที่ได้800ก็ได้วันที่9เหมือนกัน นะครับ9ธันวา แล้วก็เงิน ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่มอีก200อันนี้ในวันที่20ธันวาครับ โอเค เงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปตามนี้ผมให้ดูยอดรวมสรุปก่อน ก็ อันนี้คือธันวาหมดเลยนะครับ380 750เนี่ยอันนี้คือวันที่1ธันวา315กับ100อันนี้คือ ในวันที่บิลค่าน้ำค่าไฟออกครับโดยบางคนก็ออก17บางคนก็ออก18นะผมใส่ไปวันที่18ถ้าบิลค่าไฟคุณออกแล้วมันผ่านเกณฑ์คือใช้ไม่เกินตามที่บอกไปก็จะได้ใช้ฟรีไปเลยครับ ก็ไม่ต้องจ่าย นะครับเบี้ยผู้สูงอายุก็ได้วันที่9ธันวา เบี้ยผู้พิการ ได้วันที่9ธันวา200บาท ในกลุ่มบัตรสวัสดิการที่เป็นผู้สูงอายุที่มี กลุ่มของผู้พิการก็ได้อีก200ในวันที่20ธันวานะครับ รวมเงินที่ได้ทั้งหมดครับคือ 3,545 ซึ่งหลายๆคนบอกเอาแล้วถ้าเกิดว่าฉันเป็นผู้สูงอายุที่อายุไม่ถึง90ปีล่ะก็จะได้ลดหย่อนลงไปครับเป็น800 700 600นะอันนี้ 3,545 คือสูงสุดนะครับให้เห็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันได้น้อยลงไปล่ะถ้าเบี้ยผู้สูงอายุคุณได้น้อยลงไป เช่น เบี้ยผู้สูงอายุคุณอาจจะได้800เบี้ยผู้สูงอายุได้700เบี้ยผู้สูงอายุได้600ถ้าได้เบี้ยผู้สูงอายุได้800เนี่ยก็จะได้ 3,345 สูงสุด ถ้าเบี้ยผู้สูงอายุได้700ก็จะได้ 3,245 ถ้าเบี้ยผู้สูงอายุได้600ก็ได้ 3,145 แต่ถ้าเบี้ยผู้สูงอายุคุณได้ 1,000 ก็จะได้ 3,545 โดยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟก็ลดไปครับ315 100 ลดไป นะถ้าคุณไม่ใช่กลุ่มของผู้พิการก็ลดไปอีก800นะจะเป็นไปตามนี้นี่คือข้อมูลสำคัญครับที่ล่าสุดเลยอยากจะฝากกับทุกท่าน สำหรับในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นกลุ่ม ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะโดนยกเลิกบัตรหรือเปล่าผมมีทำกลุ่มคนที่จะโดนยกเลิกบัตรมี4กลุ่มคนก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ว่าคุณเนี่ยอยู่ใน4กลุ่มคนนั้นหรือเปล่านะครับ ยินดีล่วงหน้ากับคุณที่จะได้รับเงินตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี9ข้อตามที่ผมได้บอกทั้งหมดในคลิปนี้จะได้เงิน 3,545 แต่ถ้าบางข้อไม่มีก็จะลดหย่อนไปตามนั้นครับ